ฮังเลเขาก็ว่าลำ ผักกาดจอก็ว่าลำ ตี้นี่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ภูมิประเทศตี้เกยเป๋นปัญหาในก๋านส่งไฟฟ้ามาในปื้นตี้ แต่ต๋อนนี้มี SMART GRID จ้วยแก้ปัญหาตี้ล้ำตี้สุด เป๋นก๋านฮ่วมกั๋นของสี่ความล้ำ สมาร์ทเอเนอร์จี โซล่าร์ฟาร์มขนาดใหญ่ ผลิตไฟจากแสงอาทิตย์ โซล่าร์รูฟท็อป หื้อระบบไฟเสถียรจ๊าดนัก ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ หมู่เฮาก็จะได้มีไฟไว้ใจ๊ตึงวัน สมาร์ทซิสเต็ม ระบบควบคุมก๋านผลิตและจ่ายไฟสุดสมาร์ท สมาร์ทซิตี้ ส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวหื้อบ้านเฮา แหล่งเฮียนฮู้สุดล้ำ สมาร์ทเลิร์นนิ่ง ผสานวัฒนธรรมปื้นเมืองเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ SmartGrid แม่ฮ่องสอน ต้นแบบของก๋านพัฒนาระบบไฟฟ้าในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน หื้อมีความมั่นคงตางพลังงาน ฮักษาความดั้งเดิมของธรรมชาติ และวิถีชีวิต ใผว่าแม่ฮ่องสอนมีปัญหาเรื่องไฟ มาปะ SmartGrid เข้าไป โค สุดยอด บ่ากล้วยเตด